อร่อยมาก หอมมัน อย่างนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กโยเกิร์ต เป็นเค้กโยเกิร์ตรสผลไม้รวมค่ะ ทำจากโยเกิร์ต ทำง่ายๆนะคะ ในกระทะไม่ต้องมีเตาอบ ขั้นตอนแสนง่ายน่าทานด้วยค่ะเพื่อนๆ ได้เนื้อเค้กนุ่มๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ วัตถุดิบเค้กโยเกิร์ต ตัวหลักก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ รสชาติอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นจืดหรือว่าเป็นแนวเหมือนเจ๊ปานก็ได้เป็นผลไม้รวม จะเป็นรสสตรอเบอรี่ รสใดๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปปรุงเลย ตามด้วยไข่1ฟองนะคะ น้ำตาล1ช้อน ใส่มากน้อยได้นะคะ เพราะว่าอันนี้รสผลไม้ก็จะหวานอยู่แล้ว เกลือเล็กน้อย แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ นมสด1ถ้วยกาแฟ แล้วคนทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ ให้แป้งโยเกิร์ตไข่ น้ำตาลเกลือ ทุกอย่างละลายก่อนนะคะ เตรียมภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้ แล้วใช้กระดาษเบเกอรี่แบบนี้ วางซ้อนลงไปเลยค่ะ ตีเนื้อแป้งเค้กโยเกิร์ตจนเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ เป็นใช้ได้แล้วค่ะ เทใส่ลงไปในภาชนะรองเลย เราจะใช้วิธีเอากระทะมาอบนะคะ เจ๊ปานจะเปิดไฟที่อ่อนมากๆ แล้ววางกระทะลงไปเลยค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว วางแป้งเค้กโยเกิร์ตลงไปเลย แล้วเราจะใช้ฝาปิดนะคะ ใช้เวลาอบไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งเค้กจะสุก เจ๊ปานใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีแล้วค่ะ มาดูผลงานกันเลยนะคะ อย่างนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว ปิดไฟเลย แล้วก็เดี๋ยวพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นเซ็ตตัวก่อน ตอนนี้เนื้อเค้กโยเกิร์ตก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ น่าทานมากๆ เอาออกมาจากพิมพ์ได้เลย เจ๊ปานก็จะหั่นแบ่งแบบง่ายๆเลยค่ะ หั่นเป็นเค้กเลยนะคะ โอ้โห นุ่มๆ ราดด้วยแยมสตรอเบอรี่นะคะ โอ้โห อยากทานชิ้นไหนก็ราดลงไปเลย เนื้อเค้กนุ่มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟแล้ว น่ากินมากเลยอ่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ ทำง่ายมากๆ ทำกินเอง อร่อย อร่อยมาก หอมมัน ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานเค้กโยเกิร์ตก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อื้อหือ